เดี๋ยววันนี้เรามาดูช่างช่างใหญ่เรา หัวหน้าฝูงบินทำทำอะไรครับวันนี้
แม่ไปกินข้าวอยู่หน้าโรงบาลบ่แม่นบ่
โอ้ ซ่อม คาบูครับ
อ๋อซ่อมคาบู
เป็นหยังสิบ่มีหนูกดอยู่
มันเป็นเพราะอะไรครับ
วังหนูพาแม่ไปหาหมอวังสงกรานต์น่ะ
อ๋อไอ้ฝาไอ้ปิด ไอ้ คาบูมันหลุดครับ
อ๋อตรง
ต้องเอา สายลวดครับมัด
อ๋อใช้ลวดมัด
ตรงไอ้
ตรงลิ้นวาล์วเหรอ
หรือว่าไทยพาณิชย์
ตรงไอ้ลูกเร่งมันครับ
อ๋อลูกเร่งนะครับผม หัวหน้าฝูงบินเราก็ นะครับ อันนี้คาบูนะครับทำคาบูใหม่เพราะว่าไอ้ สายลูกเร่ง
มีอะไรซะนะ
มัน หลุด นะครับ อุปกรณ์ที่ดีที่สุดคือลวดนะครับ
ประหยัดประหยัด
ประหยัดนะครับผมไม่ต้องใช้น็อตใช้ลวดเอา เออ วันนี้จะไปบินที่ไหนครับ
อ๋ออยู่เออครับ
ตะวันออกหมู่บ้านเก้าไร่เนาะเก้าไร่นะครับวันนี้ฝูงบินต่ำเราจะไปบินเก้าไร่
คลอง ครับผม
ถือกระเป๋า
ฝูงบินต่ำเราจะไปบินเก้าไร่นะครับสำหรับวันนี้
ทำไมมันคือเป็นอุ้ยหนักแฮะ
ยางมันเส้นใหญ่เลย
เหลือย่างไรอันวะ
แม่นเลยอะเพิ่นกำลังไปซื้ออยู่ ร้านมันบ่มี
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย